ต้าร์บาร์เบอร์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องบาร์เบอร์และชาว YouTube ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่กับ ช่างรีวิวนะครับผมสำหรับช่างรีวิวเราจะหาปัตตาเลี่ยนมารีวิวนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกซื้อเลือกหากันให้ตรงตามความต้องการของเราหรือว่าการใช้งานของเรานั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับผมตัวนี้เป็น VGR นะครับ V หนึ่งหนึ่งสี่ นะเพื่อนนะอ่าก็ถือว่ากล่องนะครับสวยงามนะครับอ่า ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล่องนะ อ่าดูแบบเรียบๆนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เปิดมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัว VGR นะก็มีหลายรุ่นนะหลายรุ่นด้วยกันนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ มีรุ่นที่คล้ายๆกันนะครับแต่ออกมาเป็น โมเดลที่มันแตกต่างกันไปนะเพื่อนนะ อันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วนะครับว่าจะชอบแบบไหนเนี่ยครับผม โอเคนะครับเราเปิดเข้ามาเนี่ยครับเราจะเจอคู่มือนะครับเพื่อนต่อมานะครับ โมเดลนี้นะครับก็จะได้สายชาร์จเนี่ย สายชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะเออนะครับ ก็จะคล้ายกับ วี ศูนย์ สาม ห้า นะเพื่อนนะคือโมเดลสายชาร์จแบบเดียวกันเลยนะครับสายชาร์จค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ เบานะครับแล้วก็ประมาณสองเมตรนะครับความยาวของสายนะครับ จากนั้นนะครับเราจะได้ฟันรองนะเพื่อนนะฟันรองตัวนี้ก็จะได้เบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่อยากได้ฟันรองเพิ่มเนี่ยก็ต้องซื้อเพิ่มนั่นเองเนี่ยตัวนี้ก็ได้มาสี่เบอร์นะตามมาตรฐานของปัตตาเลี่ยนนะครับจากนั้นมีแปรงปัดและก็ขวดน้ำมันนะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูเจ้าตัว body กันดีกว่านะครับ ทำออกมาได้ สวยงามมากเลยนะครับ การปรับก็นี่นะครับ มีปุ่มปรับระดับการปรับชัดเจนนะครับเวลาที่เราไล่เฟสก็จะ ปรับได้แม่นยำมากขึ้นนะ ส่วนตัว นี่นะครับ เปิดเครื่องนะครับปิดเครื่องนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ อ่าดีนะครับมีแบบฝืดๆเล็กน้อยนะเพื่อนนะว่าตัวนี้เป็นโลหะนะเพื่อนนะเห็นไหมครับ โลหะส่วนฟันเนี่ยจะเป็นฟัน standard นะ ก็คือฟันเดิมๆ standard นั่นเองนะครับอ่าอันนี้เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะครับและก็ด้านล่างนะครับเป็นโลหะนะครับ ทำให้น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับแบบมีสายนะครับผมถ้าใครที่ใช้มีสายอยู่แล้วนะครับก็เหมาะนะครับแต่ถ้าใครที่เริ่มเรียนตัดผมนะก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะครับแต่ไม่ได้หนักมากนะครับหนักพอดีนะครับผมพอๆกับมีสายนะครับน้ำหนักประมาณนั้นนะเพื่อนนะใครที่เอาไปเรียนตัดผมนะครับก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยถ้าชอบแบบมีน้ำหนักหน่อยนะครับตัวนี้ก็เหมาะนะครับแต่ถ้าใครที่บอกว่าอยากได้เบาๆนะครับตัวนี้ก็ยังไม่เหมาะนะครับสำหรับการเรียนตัดผมนะ และใครที่ชอบนะครับเอาไปตัดผมเองนะครับชอบ body มันสวยงามนะครับคล้ายๆกับร้อยปีเลยนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับเอาไปใช้กันได้นะตัวนี้นะ ฟันคมๆนะครับผม อ่าก็ถือว่า ดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของเครื่องนะครับ รอบมอเตอร์กันบ้างนะครับมอเตอร์ตัวนี้เห็นไหมครับ อ่าเราเปิดเครื่องมาเราจะมีไฟบอกสถานะนะครับการทำงานสีเขียวอย่างนี้นะเพื่อน แล้วก็นี่นะครับ มอเตอร์นะครับทำงานอยู่นะครับตอนนี้เปิดเครื่องอยู่นะเห็นไหมครับเสียงก็คือแบบ ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ดังนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะเงียบๆอะครับเพื่อน เงียบนะครับแล้วก็ เบาๆนะครับเงียบๆเบาๆรอบจัดนะครับเพื่อนนะคือตัวนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์ หกพัน รอบนะครับ อาร์ พี เอ็ม นี่ครับผม หกพัน รอบ อาร์ พี เอ็ม ของมอเตอร์นะครับและตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ยเป็นลิเธียมไอออนนะใช้งานนานไปเลยสามชั่วโมงต่อการชาร์จประมาณสองชั่วโมงนะถ้าใครที่กลัวลื่นนะครับแบบเออสะบัดข้อมือแล้วกลัวลื่นเนี่ยไม่มีทางนะเพราะตัวนี้เนี่ย คือค่อนข้างดูดดูดมือเนี่ย คือค่อนข้างดูดมือครับไม่หลุดมือง่ายนะครับเหมือนตัวพลาสติกเนี่ยครับตัว body ที่เป็นโลหะเนี่ยค่อนข้างดูดมือได้ดีมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่เบาเกินแล้วก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับใครที่ชอบแบบนี้นะครับผม คนที่ใช้แบบมีสายมาก่อนน่าจะใช้แบบนี้ได้ดีนะครับเออนะครับเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับเออนะครับดูนะครับ โอเคนะครับ เราดูใกล้ๆกันนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ body เนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับ โอเคเลยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับผม สีเงินนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆน้องๆที่กำลังเลือกซื้อปัตตาเลี่ยนอยู่นะครับผมถ้าใครที่สนใจก็สามารถทักไลน์เข้ามาได้นะครับก็รับคมให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ไว้ให้กับเราด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ให้กับเราเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของต้าร์บาร์เบอร์นะครับและคลิปต่อไปเราจะมาทำอะไรอย่าลืมนะครับกดติดตามกันไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลยกดเลยกดเลย